فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت.
الحمد لله الذي أنار الوجود بطلعة أبي القاسم محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم، وأشهد أن لا إله إلا الله اصطفاه مولاه من أشرف السلالات وأعرق البيوتات، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله عم الكون نوره وانتشر ضياؤه وزينت لميلاده الأرض والسماوات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أكرم مولود وأشرف مخلوق عند الملك المعبود ونعمة الله على كل موجود وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. พี่น้องร่วมศรัทธาที่รัก ส่วนหนึ่งของหน้าที่ของความเป็นมุสลิมในฐานะที่เราเป็นอุมมัตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คือการทำความรู้จักถึงศาสดาองค์สุดท้ายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงแต่งตั้งให้เป็นผู้เผยแพร่ศาสนาของพระองค์ ดังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะมาอัรซัลนากะอิลลากาฟะตันลินนาซิบะชีรวะนะซีราวะลากินนะอักษรันนาซิลายะอ์ละมูน ศอดะกัลลอฮุลอะซีมความว่า และเราไม่ได้ส่งเจ้ามาเพื่ออื่นใดเว้นแต่เป็นผู้แจ้งข่าวดี ถึงการตอบแทนในผลงานที่ดี หากพวกเขาเชื่อฟังและศรัทธาและเป็นผู้ตักเตือนแก่มนุษย์ทั้งหลาย เรื่องของการลงโทษหากพวกเขาฝ่าฝืนและปฏิเสธ แต่ว่าส่วนมากของมนุษย์นั้นไม่รู้ท่านมุฮัมมัดนั้นเป็นบุตรของท่านอับดุลลอฮ์บุตรอับดุลมุตตอลิบบุตรฮาชิมบุตรอับดุมานาฟบุตรกุซัยบุตรกิลาบอยู่ในตระกูลกุรอชีฮาชิมีกุนยะห์ของท่านคืออบุลกอซิมความหมายก็คือบิดาของกอซิมเป็นประเพณีของคนอาหรับที่ใช้เรียกแทนชื่อจริง ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีบุตรคนแรกชื่อกอซิม มารดาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนามว่าท่านหญิงอามีนะห์บุตรวะฮบินบุตรของอับดุมานาฟบุตรของซะฮเราะห์บุตรของกิลาบ ตระกูลของเธอคือกุรอชีซุฮรียะห์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประสูติที่บ้านของอบูตอลิบซึ่งเป็นลุงมหานครมักกะฮ์เมื่อวันจันทร์ที่ 12 เดือนรอบิอุลอาวัลปีช้าง ท่านเติบโตในสภาพที่เป็นเด็กกำพร้า เนื่องจากบิดาของท่านได้เสียชีวิตขณะที่ท่านอยู่ในครรภ์มารดาหลังจากนั้นมารดาของท่านได้เสียชีวิตจากท่านไปอีกในขณะนั้นท่านอายุประมาณ6 ขวบ ท่านได้รับการดูแลเลี้ยงดูจากปู่ของท่านชื่ออับดุลมุตตอลิบ ไม่นานปู่ของท่านก็จากโลกดุนยาลุงของท่านชื่ออบูตอลิบจึงรับภาระเลี้ยงดูท่านต่อมา ท่านได้รับการให้นมจากแม่นมท่านหนึ่งนามว่าฮะลีมะห์บุตรของอบูชุอัยบตระกูลของบานีซะอัด เมื่อท่านอายุได้25ปีท่านได้สมรสกับท่านหญิงคอดีญะห์ขณะที่ท่านหญิงคอดีญะห์อายุ40ปี ท่านหญิงคอดีญะห์สิ้นชีวิตลงก่อนที่ท่านมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอพยพเพียง3ปีจากนั้นรับภาระเลี้ยงดูและสมรส กับหญิงม่ายยกเว้นเพียงท่านหญิงไอชะห์เพียงท่านเดียวเท่านั้นที่เป็นหญิงสาวท่านมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีบุตรชาย3ท่านและบุตรสาว4ท่านบุตรสาวของท่านนบีนั้นประกอบไปด้วยท่านไซนับ ท่านอุกอยะห์ท่านอุมกันซูมท่านหญิงฟาติมะห์บุตรสาวทั้งหมดนั้นเกิดจากท่านหญิงคอดีญะห์ เธอทั้งหลายนั้นจากโลกดุนยาไปขณะที่ท่านนบียังมีชีวิตอยู่ยกเว้นท่านหญิงฟาติมะห์เพียงท่านเดียวที่จากโลกดุนยาหลังจากท่านมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกลับไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ทรงแต่งตั้งให้ท่านเป็นรอซูลโดยประทานวะฮยูในขณะนั้นท่านทำอิบาดะห์ในถ้ำฮิเราะห์โองการแรกที่อัลลอฮ์ตะอาลาประทานให้แก่ท่านนบีเกิดขึ้นในเดือนรอมฎอนนั่นก็คืออิกเราะบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลัก การประทานอายะกุรอานก็ติดตามเรื่อยมาโดยผ่านจิบรออีลอัลลอฮ์ศ็อลลัมทำการเผยแพร่อย่างลับๆในระยะเวลา3ปีหลังจากนั้นอัลลอฮ์ทรงบัญชาให้ท่านนั้นทำการประกาศศาสนาอย่างเปิดเผยเชิญชวนเรียกร้องสู่เตาฮีดหรือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ถูกกราบไหว้โดยเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮ์และให้ละทิ้งการสักการะรูปสักการะต่างๆท่านถูกต่อต้านจากผู้อาวุโสและผู้มีบารมีจากตระกูลกุเรชและถูกทำร้ายทารุณพร้อมกับกลุ่มซอฮาบะห์ อัลลอฮ์จึงทรงบัญชาให้กลุ่มซอฮาบะห์อพยพสู่อัลฮะบะชะห์ขณะนั้นจำนวนผู้อพยพจากซอฮาบะห์มีประมาณ83ท่านต่อมาอัลลอฮ์ทรงให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นอพยพสู่มหานครมะดีนะห์นามเดิมของมหานครมะดีนะห์ก็คือยัสริบพร้อมท่านอบูบักรอัสซิดดีกในปีแรกของการฮิจเราะห์ ได้เกิดเหตุการณ์มากมายระหว่างนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เกิดขึ้นกับชาวกุเรชในเรื่องของการต่อสู้และสงครามศาสนาจนกระทั่งอัลลอฮ์ได้ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและซอฮาบะห์พิชิตนครมักกะฮ์ได้ จึงทำให้กลุ่มชนชาวอาหรับทั้งหลายเข้ารับอิสลามและประกาศความเป็นมุสลิม และในปีที่10นี้เอง ท่านนบีได้ประกอบพิธีฮัจญ์พร้อมกับเหล่าซอฮาบะห์ หลังจากนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อำลาจากโลกดุนยาสู่อัลรอฟีกิลอาลาในวันที่12เดือนรอบิอุลอาวาลปีที่11แห่งฮิจเราะห์ศักราช ท่านพี่น้องศรัทธาชนที่เคารพ ประวัติดังกล่าวนั้นเพียงแค่ กระตุ้นให้เราได้เห็นถึงความสำคัญของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ในความเป็นจริงแล้วเราควรคำนึงถึงท่านในทุกๆวันของการดำรงชีวิตจงผูกสัมพันธ์ตัวตนของเราต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดเป็นบุคคลที่อัลลอฮฺตะอาลารักมากที่สุดถ้าหากว่าเราจะพูดถึงความสำคัญของนบีมุฮัมมัดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยกระดับนบีมุฮัมมัดด้วยกับการให้เกียรติทุกครั้งที่เอ่ยชื่อนบีมุฮัมมัด อัลลอฮฺตะอาลาให้นามของนบีมุฮัมมัดนั้นได้อยู่คู่เคียงกับพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งนี้ถ้าหากว่าเราไม่เข้าใจด้วยกับหลักเตาฮีดเดิมว่าเราศรัทธาต่ออัลลอฮ์เป็นพระเจ้าอยู่แล้ว แต่ถ้าหากว่าคนหนึ่งคนใดไม่เข้าใจว่าการที่เรานั้นรำลึกถึงนบีเป็นการ ชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮ์ตะอาลานั้นได้ประทานเนียมัตอันได้แก่คำหลักธรรมคำสอนอิสลามมาสู่เราโดยผ่านท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะผู้ใดก็ตามที่ไม่ขอบคุณมนุษย์ก็เท่ากับเขานั้นไม่ได้ขอบคุณพระเจ้าเราในฐานะที่เป็นอุมมัตมุฮัมมัดียะห์เราจึงจะต้องสำนึกอยู่ตลอดเวลาในการที่เรานั้นเป็นบ่าวของอัลลอฮ์และเป็นอุมมัตของท่านนบีเราจึงปฏิบัติตามนบีแต่ก่อนที่เราจะปฏิบัติตามนบีเนี่ยมันจะต้องเกิดมาจากใจหลักธรรมคำสอนจึงส่งเสริมให้เรานั้นรักนบีจากใจเมื่อเรารักมาจากหัวใจแล้วสิ่งที่ตามมาคือการปฏิบัติตามที่มาจากจิตวิญญาณของเราแต่หากว่าเราปฏิบัติตามนบีทั้งที่หัวใจเราเนี่ยไม่ได้ซึมลึกกับความรักที่มีต่อท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั่นหมายความว่าเป็นความรักที่เกิดขึ้นจากภาพนอกเท่านั้นความรักที่เกิดขึ้นจากจิตใจนั้นจะจีรังยั่งยืนนั้นการสรรเสริญต่อท่านนบีไม่ได้หมายความว่าเรายกนบีเหมือนกับที่ชาวนาซอรอยกนบีอีสาเป็นพระเจ้า ทุกคนรับรู้กันดีว่าเรานั้นศรัทธาต่อนบีในฐานะที่ท่านนั้นเป็นศาสดาของอัลลอฮ์ไม่ได้เป็นพระเจ้าเทียบเคียงกับอัลลอฮ์จะไม่สำคัญได้อย่างไรคนคนหนึ่งจะเข้าอิสลามถ้าเขากล่าวแค่ชะฮาดะห์เพียงแค่ประโยคเดียว ทุกคนก็ตอบได้ว่าเขายังไม่เป็นมุสลิม แต่ว่าอัลลอฮ์ตะอาลาสอนให้เขาจะต้องกล่าวชะฮาดะห์ถึงสองประโยคด้วยกันนั่นก็คืออัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอัชฮะดุอันนะซัยยิดะนามุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ เราศรัทธาต่ออัลลอฮ์แต่ในขณะเดียวกันอัลลอฮ์ก็สั่งใช้ให้เรานั้นปฏิบัติตามนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้เรารักนบีมุฮัมมัด เพราะว่าด้วยกับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่จะนำพาเราไปสู่รักที่แท้จริงนั่นก็คือรักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยโอกาสอันดีอันนี้เดือนอันประเสริฐรอบิอุลอันวารรอบิอุลอวัลมีวันคล้ายวันประสูติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราไม่ได้รำลึกนบีแค่เดือนเดียว แต่ในความเป็นจริงเรารำลึกทุกเดือน แต่ด้วยกับการที่เวียนมาบรรจบในเดือนอันสำคัญอย่างนี้เราควรรำลึกทำไมถึงเป็นเช่นนั้นซักกิรฮุมบิอัยยามิลลาห์ จงตักเตือนพวกเขาจงกระตุ้นพวกเขาให้เขาได้รำลึกถึงวันต่างๆของอัลลอฮ์วันดีๆที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้มันเกิดขึ้นอยู่บนโลกใบนี้และวันดีวันหนึ่งที่ทำให้โลกใบนี้สดใสก็คือวันที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นประสูติขึ้นมาอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดเราในฐานะที่เป็นอุมมัตของนบีจงหมั่นกล่าวศอลาวาตนบีจะพบได้ว่าในละหมาดของเราได้อนุญาตให้เรานั้นพูดกับอัลลอฮ์ได้เท่านั้น เราจะพูดกับใครไม่ได้เลยนอกจากอัลลอฮ์แต่ยกเว้นแค่มัคลูกแค่สิ่งเดียวเท่านั้น ที่เราสามารถกล่าวกับเขาในละหมาดได้โดยที่เราไม่เสียละหมาดเหมือนกับเขานั้นอยู่ต่อหน้าเบื้องหน้าเราเหมือนกับเรานั้นมุคอตบะห์ว่าเขาเป็นบุรุษที่สองซึ่งแตกต่างกันถ้าเราละหมาดและอยู่ดีๆมีคนมาให้สลามเราว่าอัสสลามุอะลัยกุมและเราก็ตอบรับสลามในขณะที่เราละหมาดวะอะลัยกุมุสสลามการละหมาดของเราเสียทันทีเพราะเรากำลังสนทนาสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากอัลลอฮ์ แต่ยกเว้นเพียงแค่บุคคลเดียวเท่านั้นที่เราสนทนาด้วยทั้งที่ผู้นั้นไม่ใช่อัลลอฮ์แต่ละหมาดเราก็ไม่เสียนั่นคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตรงไหนล่ะครับในละหมาดในตะชะฮุดอัตตะฮิยาตุลมุบารอกาตุสศอลาวาตุตฏอยยิบาตุลิลลาห์อัสสลามุอะลัยกะ อัยยูฮันนบีวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติสุขจงประสบแด่ท่านโอ้ท่านนบีสำนวนนี้มันหมายถึงว่าเราพูดกับใครที่อยู่เบื้องหน้าเรา สำนวนนี้อยู่ในตะชะฮุด นั่นหมายความว่าเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสิ่งนี้บ่งบอกให้เรารู้ว่านบีมุฮัมมัดคือคนสำคัญที่เราต้องรักมากเลยทีเดียวมันขอดุอาจากอัลลอฮ์มันกล่าวศอลาวาตต่อท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่มีใครนำนบีเทียบเคียงกับอัลลอฮ์เพราะนบีเคยขอดุอาไว้ว่ายาอัลลอฮ์อัลลอฮุมมะลาตัจอัลกอบรีวะซะนันยุอบัด เอากะมากอนยาอัลลอฮ์ขอพระองค์อย่าทำให้กูโบของฉันหลังจากที่ฉันได้ตายไปเป็นเหมือนเจวิตที่ใครจะมาบูชาคำกล่าวนี้เป็นดุอาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและคำขอของนบีย่อมมุสตะญับใจของมุสลิมที่แท้จริงไม่มีใครศรัทธาว่านบีเป็นพระเจ้า แต่เพียงแค่ภาพนอกที่เราอาจจะเข้าใจเขาผิดเขาอาจจะไม่ได้เป็นเช่นนั้นอิสลามสอนเราแบบนี้ว่า ถ้าหากว่ามีช่องทางอยู่100ช่องทาง เราเห็นพี่น้องมุสลิมกล่าวคำพูดอะไรบางอย่างหรือเห็นการกระทำของเขาบางอย่างมันผิดแปลกออกไปมันส่อว่าเขากำลังจะตกมุรตัด มันมี99ช่องทาง ที่เราสามารถตีความว่าเขาตกมุรตัดแล้ว แต่มันยังพอมีอีกหนึ่งช่องทางที่เรายังพอคิดแก้ต่างให้เขาว่าเขายังไม่ตกมุรตัดวาญิบที่เราจะต้องคิดช่องทางช่องนั้น คิดในทางที่ดีกับพี่น้องมุสลิมเท่าที่จะเป็นไปได้ให้มากที่สุดนี่คือสิ่งที่เราถูกสอนแบบนั้นเมื่อเราเห็นมุสลิมทำอะไรบางอย่างมันมินเมมันส่อมันจะทำให้เขาตกมุรตัดจงมองเขาในแง่ดีพยายามหาเหตุผลให้ได้แม้ว่าความเป็นจริงเขาจะตกมุรตัดหรือไม่มันเป็นเรื่องระหว่างเขากับอัลลอฮ์แต่หัวใจเราที่มองกับพี่น้องมุสลิมด้วยกันเรานั่นแหละที่เราจะต้องตอบคำถามนี้กับอัลลอฮ์ ถ้าหากว่าเขาตกมุรตัดจริง อันนั้นก็เป็นเรื่องระหว่างเขากับอัลลอฮ์ อย่าไปฮุกกลมพี่น้องมุสลิมที่กล่าวว่า أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله ว่าเขานั้นสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมตราบใดที่เขาเป็นอะห์ลุลกิบลัตเขายังละหมาดเหมือนกับเราหันหน้าไปทางเดียวกับเราเขายังคงเป็นผู้ที่เราจำเป็นต้องรับสลามจากเขาเมื่อเขาให้สลามว่าอัสสลามุอะลัยกุมเราในฐานะที่เป็นมุสลิมในความหลากหลายของคำสอนในความหลากหลายของมัซฮับแนวทางเราย่อมรวมกันได้หนึ่งเดียวก็คือเราเป็นมุสลิมพี่น้องมุสลิมอะกูลุกอลีฮาซา وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الجن والبشر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. أما بعد، فيا أيها المؤمنون أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. ألا وصلوا على نبيكم يا حاضرين وسلموا تسليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الشرك والمشركين وكل من هو عدو للدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.